สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อไปนะคะกับพี่ผักกาดแล้วก็พี่ออมค่ะ
ใช่แล้ว
ก็วันนี้นะคะพี่จะของคนเนี่ยจะมาสอนคำศัพท์ที่ได้ใช้กันบ่อยๆในชีวิตประจำวันค่ะคำแรกนะคะคำว่า salt ค่ะสะกดยังไงคะ
S A L T ค่ะ
salt แปลว่าเกลือนั่นเองค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเมื่อกี้รู้จักคำว่าเกลือแล้วคำต่อไปนะคะน้องๆมันก็คือจะเป็นที่เก็บของเกลือนั่นเองก็คือที่ไหนคะพี่ออม
นาเกลือค่ะซึ่งนาเกลือนะคะภาษาอังกฤษว่า salt farm นั่นเองค่ะ S A L T F A R M salt farm หรือว่านาเกลือนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วคำต่อไปนะคะ นาเกลือเนี่ยเวลาเราตากเกลือจะได้อะไรเป็นอย่างแรกคะพี่ออม
ดอกเกลือค่ะ
ใช่แล้วดอกเกลือคืออะไรเอ่ย
flower of salt นะคะ F L O W E R flower O F of แล้วก็คำว่า salt S A L T flower of salt หรือว่าดอกเกลือค่ะ
คำต่อไปนะคะพี่ออมเป็นสิ่งที่เราเด็กๆทุกคนเวลาอาจารย์สั่งให้วาดรูปเนี่ยจะวาดสิ่งนี้เป็นอย่างแรกเลย
ก็คือเราหรือเปล่าไม่ไม่
ว้า
<laughs> ต้นไม้นะคะก็
<laughs> ใช่แล้ว
สำหรับคำว่าต้นไม้นะคะภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
tree ต้นไม้ค่ะ
T R E E T ต้นไม้นะคะ
ใช่
แล้วก็คำต่อไปนะคะนอกจาก tree แล้วเนี่ยเรายังมีคำว่า
forest นั่นเอง
F O R E S T forest ที่แปลว่า
ป่านั่นเอง
ค่ะแล้วก็ในป่าเนี่ยป่าเนี้ยของเรามันมีต้นอะไรคะพี่ผักกาด
น้องๆก็จะเห็นกันทุกวันหรือเปล่าสมุทรสงครามต้องมีสิ่งนี้
ต้น
ต้นอะไรพี่ออมพี่ออมว่าต้นอะไร
ต้นโกงกางแน่เลยค่ะค่ะ
ถูกต้องต้นกงกลางในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า
mangrove ค่ะ M A N G R O V E mangrove
ต้นโกงกาง
ต้นโกงกางค่ะแต่ว่ามีต้นโกงกางแล้วมันแบบถ้ามันอยู่หลายๆต้นนี่มันเรียกว่าอะไรนะคะ
Mangrove Forest นั่นเองค่ะ
ซึ่งสะกด M A N G R O V E mangrove เหมือนเมื่อกี้เราก็เติมคำว่า forest ที่แปลว่าป่าลงไปค่ะ F O R E S T forest ก็จะแปลว่า
ป่าโกงกางค่ะ
หรือว่าป่าชายเลนใช
ป่าชายเลนนั่นเอง
่ แล้วก็ในป่าชายเลนเนี่ยมันจะมีตัวอะไรคะที่มันแบบ
ปลาหรือเปล่าพี่ออม
ถูกต้องค่ะซึ่งคำว่าปลานะคะภาษาอังกฤษสะกดยังไงคะพี่ผักกาด
fish นั่นเองค่ะ F I S H
fish แปลว่าปลาค่ะ
fish ค่ะ
มีปลาแล้วมีอะไรคะที่แบบมันมีกล้ามหนีบเจ็บๆถูกต้องค่ะโอ้ยอยากกินเลยอ่ะ
ปูค่ะปู อร่อยนะ
<laughs> ซึ่งคำว่าปูนะคะ
<laughs>
C R A B ครับแปลว่าปูค่ะ
คำต่อไปอันนี้น้องๆน่าจะเคยเห็นแต่ว่าพวกพี่จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าปลาอันเนี้ยมันจะขึ้นมันจะอยู่ที่ป่าโกงกางเท่านั้น
ซึ่งก็คือปลาอะไรคะพี่ผักกาด ปลาตีนนั่นเองค่ะซึ่งคำว่าปลาตีนนะคะสะกดยังไงคะพี่ผักกาด
ใช่ ก็คือปลาตีนก็คือ mud skipper นั่นเองค่ะ M U D S K I P P E R ค่ะ
ค่ะ mudskipper แปลว่าปลาตีนนะคะ ต่อไปหลังจากมีปลา มีอะไรแล้ว เวลาเราแบบไปตามอ่าต่างจังหวัดอื่นที่เราเห็นคนเขาแบบว่าทำอะไรกับนาสักอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เขาเป็นชาวนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาคือชาวไร่หรือชาวนานะคะ ซึ่งเราใช้คำว่า
Farmer ค่ะ
F A R M E R farmer แปลว่าชาวไร่หรือว่าชาวนาค่ะ ต่อจากมีชาวนาแล้วมีอะไรคะที่เขาแบบนั่งตกปลาอยู่
ชาวประมงใช่ไหมคะพี่ออม
ใช่ค่ะสำหรับคำว่าชาวประมงนะคะ ใช้คำว่า
Fisherman ค่ะ
F I S H E R M A N fisherman แปลว่าชาวประมงค่ะ
อ่ะคำต่อไปอันนี้น้องๆไปทุกวันไปจนแบบอาจจะเบื่อแต่ว่าอย่าเบื่อเลยนั่นก็คือที่ไหนพี่ออม
ครูค่ะก็คือโรงเรียนนั่นเอง S C H O O L school โรงเรียนค่ะ
ใช่แล้วค่ะคำต่อไปอยู่ใกล้ๆโรงเรียนน้องเลยคืออะไร
บ้านบ้านเราหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือวัดนั่นเองค่ะ ซึ่งวัดเนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Temple วัดค่ะ
T E M P L E temple วัดนั่นเองค่ะ ต่อจากวัดแล้วมีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราต้องไปที่ไหนคะพี่ประกาศ
โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะก็แล้วก็คำนี้นะคะยังเป็นคำสุดท้ายแล้วด้วยโหดีใจกันใหญ่รู้เลยไม่ต้องท่องแล้ว ซึ่งคำว่าโรงพยาบาลนะคะก็คือคำว่า hospital นะคะ H O S P I T A L hospital แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับอ่ะเรียกว่าเก็บความรู้หรือว่าความรู้ที่พวกพี่เนี่ยเอามาเสริมให้เกี่ยวกับการที่เราเนี่ยจะเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นไกด์นะคะก็เราก็ได้เรียนอะไรต่างๆไปมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น
ภาษาอังกฤษ
แล้วก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้เนาะพี่ประกาศทั้งคำศัพท์แล้วก็ประโยคกันเลยก็หวังว่า
ใช่
คลิปของพวกพี่เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้นะคะเพราะว่าอย่างพี่แล้วก็พี่ผักกาดเองเนี่ยก็ จะเริ่มแรกเนี่ยก็แบบไม่ได้เก่งอะไรเลยเหมือนกันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทุกวันนี้พวกพี่เองเนี่ยก็ยังจะต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเหมือนกัน่ค่ะก็หวังว่าน้องๆจะสามารถนำเอาไปใช้กันได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วไม่เจอกันแล้วฝากคิดถึงด้วยนะคะใช่ไหมคะพี่ผักกาดใช่
ใช ใช่อย่าลืมคิดถึงกันนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย